สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจตุพรเจริญงามวงศ์วานค่ะ
ดิฉันนางสาวคณิสรเรียวรุตค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธิรักษ์มีเทียมค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพรชาติพุทธค่ะ
ดิฉันนางสาวลิศราคำฤทธิ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวกัญญาวีเจริญดงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาสาธิตในวิธีการเล่นกิจกรรมเกมเรื่อง
กุ้งกิ้งสนุกกับการทำคุกกี้ค่ะ
งั้นไปรับชมรับฟังกันดีกว่า
ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังนิทานกันดีกว่านะคะ นิทานของเรามีชื่อเรื่องว่า กุ้งกิ้งสนุกกับการทำคุกกี้ค่ะ แต่งเรื่องโดยนฤดีทองกลอย ภาพจากนพดลกำจรไพศาลค่ะ กุ้งกิ้งยิ้มแย้มเบิกบาน อีกไม่นานถึงวันปีใหม่ แม่ชวนมาทำคุกกี้ ให้เพื่อนแสนดีเป็นของขวัญถูกใจ ในครัวมีส่วนผสมอยู่ แป้งเนยผงฟู น้ำตาลไข่ไก่ กลิ่นวานิลาถั่วช็อกโกแลตชิพ กุ้งกิ้งช่วยหยิบวางเตรียมไว้ แม่ดูวิธีทำคุกกี้ ส่วนผสมที่มีต้องใช้เท่าไหร่ ชั่งตวงแต่ละอย่างนี้ พอเหมาะพอดี ตามสูตรที่เขียนไว้ ผสมเนยน้ำตาลในชาม แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาและไข่ คนให้เข้ากันอีกครั้ง กุ้งกิ้งทำอย่างตั้งใจ กุ้งกิ้งหยิบตะแกรงเอามาร่อนแป้งผงฟูลงไป ตีส่วนผสมให้เข้ากัน จนได้ก้อนแป้งเหลืองนวลสมใจ กุ้งกิ้งใช้ไม้นวดแป้ง ค่อยๆออกแรง รีดเป็นแผ่นใหญ่ เอาแม่พิมพ์กดเป็นรูปร่างต่างๆ วางช็อกโกแลตชิพและถั่วลงไป แม่ช่วยเอาถาดคุกกี้ ยกเข้าเตาที่อุ่นร้อนเตรียมไว้ ไม่นานคุกกี้เปลี่ยนสี หอมน่ากินดี อบเสร็จใหม่ๆ จะใช้ถุงหรือกล่องแบบไหนดี ไว้ใส่คุกกี้ไม่ให้แตกง่าย แม่จึงชวนหาตัวอย่างให้กุ้งกิ้งร่าง วาดแบบเอาไว้ ลองตัดและพับกระดาษ เอาไว้ไว้ ไปตัดเอานะ ลองตัดและพับกระดาษ จนได้แบบและถุงขนาดที่ตั้งใจ ใส่คุกกี้ถุงละเท่ากัน เตรียมเป็นของขวัญนำไปจ่าย มอบให้เพื่อน เพื่อนและครูทุกคนร้องอู้หู อร่อยถูกใจ กุ๊งกิ๊งเก่งจริงๆนะ ขอบใจนะจ๊ะ สำหรับคุกกี้ปีใหม่ เข้าครัวกับแม่สนุกดี ขนมอร่อยอย่างที่ตั้งใจ กุ๊งกิ๊งยิ้มแย้มเริงร่า เข้าครัวครั้งหน้าจะทำอะไร สำหรับนิทานก็จบแล้วนะคะ น้องๆคิดว่าหน้าปกสวยไหมคะ สวยไหมคะ น้องๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเด็กหญิงคนนี้มีชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เด็กหญิงคนนี้ชื่อว่ากุ๊งกิ๊งนั่นเองค่ะ แล้วกุ๊งกิ๊งกำลังทำอะไรอยู่ ถูกต้องค่ะ กุ๊งกิ๊งกำลังทำคุกกี้ใช่ไหม แล้วกุ๊งกิ๊งทำคุกกี้กับใครคะ กุ๊งกิ๊งทำคุกกี้กับแม่นั่นเองค่ะ พอกุ๊งกิ๊งทำคุกกี้เสร็จแล้ว กุ๊งกิ๊งนำคุกกี้ไปให้ใครคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กุ๊งกิ๊งนำคุกกี้ไปให้เพื่อนๆและครูของเขานั่นเองค่ะ น้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ค่ะทุกคนทุกคนให้นั่งเป็นวงกลม
สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชื่ออ้ำนะ
เราชื่อส้ม
เราชื่อพร
วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราในด่านจิ๊กซอว์หรรษา กติกาการเล่นเกมนี้นะคะ ไม่ยากเลย ลองไปฟังกติกากันก่อน
กติกาการเล่นของเรานะคะ เราจะมีกล่องอยู่สองใบค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัวที่เป็นจิ๊กซอว์นะคะ ให้เพื่อนๆนำจิ๊กซอว์ที่อยู่ทางด้านในมาประกอบออกมาให้เป็นรูปภาพค่ะ โดยเราจะมีเวลาทั้งหมด สามสิบ วินาทีในการต่อค่ะ
ค่ะเมื่อเรานะคะต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถามคำถามเพื่อนๆนะคะว่า อุปกรณ์ที่เราต่อไปนั้นใช้ทำอะไร และใช้ทำอย่างไรบ้าง งั้นเราไปเริ่มกันเลย
สองสาม ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
คัดคนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสิบเอ็ดคน
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในด่านนันทนาการการทำขนมค่ะงั้นเราไปฟังขั้นตอนการทำคุกกี้กันเลยนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังขั้นตอนการทำคุกกี้นะคะ เพื่อนๆชอบเต้นกันไหมเอ่ย ถ้าชอบเต้นงั้นเราไปเต้นเพลงคุกกี้เสียงไทายกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรามาฟังขั้นตอนการทำคุกกี้กันก่อนค่ะ
หลังจากที่เพลงจบนะคะ เราจะให้เพื่อนๆนะคะ หยิบภาพขึ้นมาหนึ่งภาพค่ะ ซึ่งภาพนั้นจะเป็นขั้นตอนการทำคุกกี้นะคะ หลังจากที่เพลงคุกกี้เสียงไทยจบนะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆนะคะ หยิบภาพแผ่นขั้นตอนการทำคุกกี้ขึ้นมาหนึ่งภาพนะคะ แล้วก็ ติดไปที่กระดานค่ะ
ประมาณแบบนี้นะคะ พอเราติดเสร็จแล้ว เราก็จะถามเพื่อนๆว่า ขั้นตอนมีอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอนนะคะ กิจกรรมของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
พัดคนทุกคนนั่งเป็นวงกลม วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราในด่าน สาม ชื่อด่านว่าถุงคุกกี้เสี่ยงทาย แต่ก่อนอื่นที่พวกเราจะไปเล่นเกมกันไปฟังกฎกติกากันก่อนนะคะ
ในการตกแต่งซองใส่คุกกี้นะคะทำไม่ยากเลย แค่เพื่อนร่วมมือร่วมใจกัน ตกแต่งซองใส่คุกกี้ให้น่ารักและสวยงามค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเพื่อนๆได้ซองคุกกี้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเขียนชื่อตัวเองไว้มุมบนขวามือค่ะ
เมื่อเพื่อนๆนะคะเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะให้เพื่อนเนี่ยตกแต่งซองคุกกี้
โดยใช้สีเทียนตกแต่งถุงคุกกี้ เราจะให้เวลา สี่สิบ วินาทีในการตกแต่งถุงคุกกี้ค่ะ
ค่ะ ภายใน สี่สิบ วินาทีนี้นะคะ พวกเพื่อนเนี่ยก็ต้องตกแต่งถุงคุกกี้ โดยการเริ่มจากตนเอง วนไปทางด้านขวาจนให้ครบภายใน สี่สิบ นาทีถุงถุงคุกกี้ต้องวนกลับมาที่ตนเองค่ะ
พอเราตกแต่งซองใส่คุกกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำคุกกี้ที่มาจากด่าน ศิลปะใส่เข้าไปในซองใส่คุกกี้ของเรานะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะแปะเทป ที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ แปะลงไปแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ